สวัสดีลูกค้า ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาให้ดูตัวอย่างรางปืนศูนย์นะครับ ชุดนี้ก็ประกอบขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีชุดศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วก็ ออโต้ล็อกท่อนะครับ ชุดนี้ก็เป็นปีกค้างคาวนะครับ ชุดนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะเป็นปีกค้างคาว ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ความยาวของรางก็เลือกได้นะครับ ก็มียาวเมตรยี่เมตรสามเมตรสี่นะครับ ขนาดของรางตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบหกคูณยี่สิบห้า มิลนะครับ สูง ยี่สิบห้า ความกว้าง สิบหก นะครับ ใส่ลูกได้ สี่ถึง สี่จุดห้า มิล ถ้า ห้า มิลมันมันจะฟิตหน่อยนะครับ รางตัวนี้ใส่ใส่ได้แต่มันจะฟิตนะครับ ก็เอาเป็น สี่จุดห้า เลยดีกว่า ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ท่อนะครับ พอดีท่อของหมดนะครับกำลังออกไปซื้อนะครับ จะเป็นท่อสองนิ้วนะครับที่ใส่ ให้ดูงานใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นปีกค้างคาว สี่สิบห้า เซนนะครับ นี่ก็จะเป็นศูนย์หน้านะครับ ให้ดูออโต้ล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีตัวล็อกท่อนะครับ ถ้าชุดนี้ไม่เอาชุดศูนย์นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นปีกค้างคาว ที่เพิ่มเจ็ดร้อยก็คือศูนย์หน้าหลังแล้วก็ออโต้ตัวนี้นะครับ เพิ่มเจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้จะใส่ลูกจากด้านหน้านะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใส่ลูกจากด้านหน้านี้นะครับ ถ้าไม่เอาชุดศูนย์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ต้องการแบบไหนก็สั่งมาได้ ใส่ชุดศูนย์ด้วยก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ รางปืนศูนย์ตัวนี้นะครับ ใส่ลูกจากด้านหน้า สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ถ้าแอดไลน์ไม่ได้ก็โทรมาโดยตรงเลยนะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ